Is shining down from every sacred place. I know it's love is pouring down from every smiling face. Is calling to you where golden dreams come true in amazing Thailand. Love is shining down from every sacred place. I know it's love is pouring down from every smiling face. Amazing Thailand is calling to you. Where golden dreams come true in amazing Thailand. Amazing Thailand. Amazing Thailand.
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับท่านพ่อเมืองของเรานะคะ ชาวพัทยานะคะ ท่านปรเมศ งามพิเชษฐ์ท่านนายกเมืองพัทยาค่ะ
And the parade is led by คุณลูกปัดปุริมปัดชัยคำ the director of Elephant Village Pattaya.
สง่างามมากๆนะคะ โบกมือ bye bye ต้อนรับนะคะโบกมือต้อนรับทักทาย สำหรับนักท่องเที่ยวด้วย
For this parade is the
เชษฐ์นายกเมืองพัทยา ในนามของประสบนิกรชาวไทยในจังหวัดชลบุรี ขอพระราชานุญาตถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน ด้วยความจงรักภักดี ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้นในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้วนมีจิตโสมนัส และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงมีพระวิริยะอุตสาหะ และพระราชปณิธาน อันแน่วแน่ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ล้วนเป็นที่ประจักษ์อยู่ในดวงใจของพสกนิกรชาวไทยตลอดมา ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทาน
นบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายพระราชสมภพ สอง เมษายน และรณรงค์สร้างความเข้าใจ ความสำนึกรักและหวงแหนในมรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ รวมทั้งให้ประชาชนได้เข้ามีเข้ามามีส่วนร่วมในการพิทักษ์รักษามรดกทางวัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติให้มากยิ่งขึ้น
สี่
สาม สอง หนึ่ง เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับโครงการวันอนุรักษ์มรดกไทย
Our Thai Heritage Conservation Day is open already.
วันนี้ทุกท่านนะคะร่วมใจกันถ่ายทอด เผยแพร่ รักษาเอกลักษณ์ไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆภาคส่วนเลยค่ะ
Please give a big round of applause for every part. And now let's capture this remarkable moment.
เดี๋ยวจบตีได้ไหมคะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจัดให้ ต้องแค่คนใจไม่ไล่ใจดีคนก็คงไม่มีคนเราตัวต่อไปเพื่อที่เปิดที่ขอละดังว่าใดก็ได้บ่ใจดีดีมีบลังที่บลังตั้งไม่วันละเจอคนแห่งสักกับ หักตอนไหนบอกว่าไปก็ต่อไปมาหักเขาอย่าน้องต่ออย่าต่อไป ก็แค่พอใจไม่รักพี่อยู่ไปสุดยอดพอใจอยากจะไปเชิญไปได้เลยบนเวทีได้เลยก็เดินด่าแล้วกันทุกตากันนี่น่าดูสิมีคิดคิดจะยังบ่เปิดเผยไอ้ส่งข้อความไม่ให้ใครอย่ามาปากแข็งก็ไม่เลยมีปัญหางอกเงยประจำ ร่วมสนุกกับพวกเรากันได้นะจ๊ะ
สวัสดีพี่ๆจากชนกัญญานุกูลนะคะพี่ๆชนหญิงนะคะชนรัศดรรวมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
พี่ๆค่ะ เดี๋ยวยายแรมต่อนี่นะใครขอยายแรมไป
ขอบคุณเด็กๆจากชนหญิงและชนชายด้วยนะคะ
แล้วจัดให้นะ เอ อ
ได้ไหมคะ
ก็แค่พอใจละทีละใจหนึ่งคนละก็คงไม่มีพอเนื้อเธอต่อไป แต่แค่สำคัญว่าถึงความสุดยอดต่อไปฮักไข่โอ้โหเห็นความละเกงแต่ต้องยอมมึงเลยเดี๋ยววันเดียวดาราต้องดูตากันนี่เราดูสิมีกี่กิ๊กที่ยังบ่เปิดเผย แต่ส่งข้อความไม่ให้ใครยังมาปากแข็งเราไม่เคยเด็กเจ้าชู้ละงอกเคยประจำมา อะปล่อยใจจ้า
ไปที่โพสแล้วเมื่อไหร่ก็ตาม
ใจดีดีมีเวลามีเวลา
ซุปเปอร์ พี่สูงวันนี้ไหมคะ
ต้องไม่ว่านะเธอละทนแล้วสักเก่าสุดยอด ยินหาตอนได้เราบอกว่าไฟก็ท้อไปมาหักเขาอย่าน้องไม่ต่ออย่าต่อไป
ปีนจนไข่ย้อย
ก็แค่พอใจไม่รักพี่อยู่ไฟก็มีภาระคนขึ้นมา น้องไก่ ทำไมทำไมต้องโดนเขาเสีย ทำไมทุกปี น้องก็ดีของพี่ถูกเขา ทั้งรอทางเพชรทั้งหนาวแล้วก็ทางเจ็บขอเอาน้องพี่ไปเสีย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 ไม่เคยคิดเลยว่าจะช้ำ อาเจนางลำใหม่ เขาเจอจะกระดุกฟ้าจะมาทำมาขอเจอเทพ
ธรรมาเธอเทพเทวดาพาน้องไก่ไปสวรรค์
อาสุสลาธรรมาธรรมาขอเจอเทพเทวดาของเริ่มขึ้นละตัวแล้วอาโกจาลาลาธรรมาธรรมหมดแล้วรักฟ้าดำมีลูกพายนางพัดวีเอาใจฟ้าไม่อาชีพละที่ต้องใช้กับตัวมาแต่รู้ละมาเดลโก
ครูเพิ่งมานะ ขอสติเลยนะคะ
ตัวมาแต่